สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เมย์และเดียเนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของ Doctor Green อีกตามเคยนะคะซึ่งวันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
MicroTech Pearl นะคะสำหรับใช้ควบคุมเฉพาะจุดนะคะหรือว่าควบคุมสำหรับแอร์ก็ได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถควบคุมนะคะแอร์ได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะสำหรับใครในตอนนี้เลยนะคะที่เจอปัญหาไฟตกนะคะไฟเกินไฟกระชากนะคะทำให้ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยไม่ปกตินะคะแล้วก็ไม่เสถียรโดยเฉพาะแอร์นะคะยิ่งแอร์ของเราที่บ้านนะคะเจอไฟตกบ่อยนะคะอาจจะทำให้แอร์ที่บ้านของเราเนี่ยเสียหายนะคะหรือว่าพังได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะแอร์เปิดติดติดดับดับๆนะคะเปิดมามีแต่ลมร้อนนะคะต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติของ Doctor Green ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหานะคะไฟตกนะคะปัญหาไฟเกินหรือว่าปัญหาไฟกระชากนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะก็คือมีปัญหานะคะเสียหายบ้างพังบ้างนะคะหรือว่าทำงานได้ไม่เต็มที่บ้างนะคะก็แนะนำนะคะให้มีเครื่องกันไฟตกนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอร์ นะคะรุ่นเพอร์ที่เรารีวิวตอนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
MicroTech นะคะเป็น ห้า เค นะคะ สิบ เค นะคะเราก็สามารถที่จะมาใช้ได้นะคะใช้คุมในบ้านนะคะหรือสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยนะคะบอกว่าแอร์ที่บ้านเนี่ยนะคะมีปัญหาก็คือเปิดมานะคะมีแต่ลมร้อนนะคะบอกว่าไม่มีความเย็นเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไฟตกนะคะ
ค่ะ
ลองเช็คไฟดูก่อนก็ได้นะคะแสดงว่าไฟตกไฟไม่พอนะคะหรือว่าไฟมันไม่นิ่งนะคะหรือว่าไฟมันไม่เสถียรนะคะก็สามารถที่จะเอาตัวนี้นะคะไปแก้ปัญหาไฟตกได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็แนะนำนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวเครื่องเนี่ยก็มีการดีไซน์นะคะออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะคะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ส่วนหน้าจอตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะมีหนึ่งหน้าจอเหมือนกันนะคะแสดงสถานะได้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไฟเข้านะคะไฟออกนะคะ
ค่ะ
ไอ พี โอ พี นะคะและสถานะต่างๆนะคะไม่ว่าไฟจะเข้ามาแบบสูงเกินไปนะคะหรือว่าต่ำเกินไปนะคะสถานะต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นทางหน้าจอนะคะให้เราได้ทราบนะคะมีทั้งสถานะ
ค่ะ
ไอ พี นะคะไฟเข้า โอ พี ไฟออกนะคะสัญลักษณ์ low นะคะไฟที่เข้าต่ำไปนะคะหรือว่าสัญลักษณ์
ค่ะ
high นะคะไฟที่เข้าสูงเกินไปนะคะรวมไปถึงเมื่อตัวเครื่องนะคะมีปัญหานะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะบอกให้เราได้รู้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องมีปัญหาก็สามารถที่จะส่งมาให้เราเช็คดูได้นะคะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีเป็นสายไฟนะคะแถมไปให้ด้วยนะคะขนาดประมาณหนึ่งเมตรนะคะพี่เมย์
ค่ะ ใช่ค่ะแถมสายไฟไปให้ด้วยหนึ่งเมตรค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ดีมากๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยดีเพราะว่าเราจะได้แบบไม่ต้องไปหาสายไฟเองนะคะพร้อมติดตั้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไปถึงเนี่ย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อนะคะ หรือว่าเอ่ออยากจะดูสินค้าของเราก่อนก็ได้นะคะเราพร้อมที่จะให้ทุกคนเนี่ยสอบถามรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตัวนี้ของเรานะคะ ก็มีเป็นพวกมาตรฐานรองรับด้วยทั้งมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ แล้วก็มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง แล้วก็มาตรฐาน
ค่ะ
ซี อี นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เรื่องจริงๆแล้วเรื่องไฟนะคะพี่เมย์อันนี้เนี่ยเราควรที่จะดูเป็นอย่างแรกเลยนะคะ โดยเฉพาะมาตรฐานนะคะว่า
ค่ะ
สินค้าที่เราดูอยู่แต่ละร้านนะคะ ว่ามีมาตรฐานรองรับหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมาที่ Doctor Green เนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราทุกตัวนะคะ เรียกได้ว่าหม้อเพิ่มไฟของเราทุกตัวแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่น MicroTek นะคะสำหรับควบคุมเฉพาะจุดหรือว่ารุ่น
ค่ะ
Mainline นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นรองรับเป็นมาตรฐานรองรับทุกตัวเลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบกังวลใจนะคะ เรื่องมาตรฐานเนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลใจแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีมาตรฐานรองรับนะคะ จริงๆต้องบอกก่อนนะคะ ว่าข้างกล่องเนี่ยเราก็มีมาตรฐานรองรับนะคะ สบายใจได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะไปเข้างานนะคะ โครงการราชการต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปเข้าได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นรูปแบบบริษัทนะคะ ออกบิลแบบกับภาษีได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรฐานรองรับจริงๆด้วยนะคะ มีเอกสารอ้างอิงนะคะ ก็คือที่เราเคยรีวิวนะคะใน YouTube เนี่ยที่เราเอกสารอ้างอิงนะคะ มาให้ดูเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ และก็ช่วงนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหานะคะ บอกว่าบ้านอยู่ปลายสายนะคะ อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ เจอปัญหาไฟตกนะคะ เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชากนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยอัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไฟจะตกนะคะ ไฟจะเกินนะคะ ไฟจะกระชากมาแค่ไหนนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอาอยู่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับและเพิ่มไฟนะคะ ให้รวดเร็วทันใจนะคะ ให้ทันนะคะทำให้แอร์หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะสำหรับใครนะคะ เจอปัญหาอยู่เนี่ยก็คือต้องรีบมาแก้ไขปัญหานะคะ ไม่ใช่คิดว่าแบบเออช่างมันเถอะนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องไฟเนี่ยมันจะช่างมันเถอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านของเราเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะรองรับไฟตกนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องกันไฟตกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปยืดอายุอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะ ไม่ให้เสียไม่ให้พังบ่อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องกันไฟตกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยยังสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะคะ รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์เลยนะคะ
ค่ะ
ปรับและก็เพิ่มไฟไวมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะที่ปรับและเพิ่มไฟไวเนี่ยเพราะว่าด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นระบบรีเลย์นะคะพี่เมย์ขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะคอยปรับและเพิ่มไฟนะคะใครที่บอกว่ากลัวทำงานไม่ทันนะคะ
ค่ะ
กลัวว่าแบบเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีปัญหานะคะ นี่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า รีเลย์ภายในเครื่องของเราเนี่ยทำงานเร็วปรับไฟไวนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยรีเลย์ภายในตัวเครื่องนะคะ ยังมีแบบขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายคนนะคะที่เจอปัญหาไฟตกนะคะ ไม่ว่าจะทำพวกธุรกิจนะคะ บ้านพัก รีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ ต้องการที่จะนำไปใช้ควบคุมกับแอร์นะคะ แต่ละตัวนะคะนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะทักมาสอบถามเราได้ เพราะว่ารุ่นแอร์ของเราเนี่ยมีหลายรุ่นมาก แล้วก็มีหลายขนาดหลายราคาให้เลือกด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ขนาดเล็กนะคะ เก้าพันบี
ค่ะ
ที ยู นะคะ หมื่นสอง หมื่นแปด นะคะ สองหมื่นสี่ รวมไปถึงแบบ สามหมื่นหก ตัวใหญ่ๆนะคะ ที่ Doctor Green มีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
มีนะคะ สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ มาแบบชี้แจงรายละเอียดนะคะว่าที่ธุรกิจของแบบของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักนะคะโฮมสเตย์เนี่ยมีแอร์กี่ตัวนะคะอยากที่จะควบคุมเป็นจุดเป็นจุดเลยได้ไหมนะคะได้นะคะ
ค่ะ
หรือใครที่บอกว่าอยากที่จะควบคุมแบบทั้งหลังเลยนะคะรีสอร์ททั้งหลังเลยนะคะ
ค่ะ
มีเป็นตัวใหญ่หรือเปล่านะคะ ของ Doctor Green เนี่ยต้องบอกเลยนะคะ มีตั้งแต่ควบคุมเฉพาะจุดไปจนถึงแบบรุ่นใหญ่นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ เค นะคะ สามสิบ เค นะคะ ระบบไฟ หนึ่ง เฟสถึง สาม เฟสนะคะ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็พลาดไม่ได้ที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามกับทาง Doctor Green นะคะเราก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกังวลใจนะคะ บอกว่าไม่ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะคะ เกี่ยวกับเครื่องกันไฟตกเนี่ยเราสองคนเนี่ยก็คือรับให้คำปรึกษาอยู่นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยนะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ กับเราสองคนนะคะ จะโทรหรือว่าจะทักไลน์นะคะ หรือว่าจะพูดคุยนะคะในไลน์นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะหลังไมค์นะคะ กับเราก็ได้บอกว่าเออไม่อยากจะให้เพื่อนบ้านรู้ว่าฉันเนี่ยไฟตกนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยกับพวกเราสองคนก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าสำหรับใครนะคะบอกว่าอยากจะเข้ามาดูที่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ให้เข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาดูนะคะ เป็นรุ่นแอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นที่คุมทางบ้านนะคะ หรือว่าจะคุมเฉพาะจุดเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกซื้อกันได้นะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยนะคะ ก็คือยินดีตอบคำถามกับลูกค้าทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหน้าร้านเราก็คือแบบหน้าร้านแบบจัดมาแบบสวยงามมากเลยนะคะ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกอยู่กรุงเทพนะคะ เพราะว่า Doctor Green นะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าเราเอ่อส่งของเนี่ยจากกรุงเทพนะคะ ถึงได้แบบส่งไวนะคะ แล้วก็มีของเนี่ยก็คือสต็อกแน่นๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หรือว่า อยากจะเข้ามาดูมาชมก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะ
ค่ะ
อยู่ไกลนะคะจริงๆก็อยากจะมาดูเหมือนกันนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง
ค่ะ
Shopee
ค่ะ
Lazada นะคะ ไลน์ Shop ของเรานะคะเลือกซื้อได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีเป็นโปรโมชั่นนะคะส่งฟรีแถมยังแบบเก็บเงินปลายทางได้นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยกลัวนะคะพี่เมย์ที่จะต้องโอนก่อนนะคะแต่ว่าของ
ค่ะ
Doctor Green เนี่ยก็คือใส่ใจรายละเอียดลูกค้านะคะไม่เป็นไรนะคะก็สามารถที่จะเก็บปลายทางได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยในวันนี้นะคะก็ขอฝากเป็นเครื่องกันไฟตกอัตโนมัตินะคะสำหรับ
ค่ะ
แอร์ MicroTech Pearl ตัวนี้นะคะรองรับแอร์ได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะหรืออยากจะโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะจริงๆแล้วคอมเมนต์ผ่านทางไลฟ์นี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาช่วย
ค่ะ